สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับหมู่บ้านนี้เลขออกบนครับหกหกสองล่างออกสามเจ็ดครับผมเนาะมีใครโชคดีไหมครับ มือนี้ครับวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดครับผมเนาะจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นของแม่สารคามนะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ หมู่บ้านนี้เลขออกหกหกสองล่างสามเจ็ดนะครับวิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามนะครับผม แม่นมาก เอฟ ซี ทางช่องครับผมนี่ครับ ให้สองออกสี่สองครับ ให้หนึ่งครับออกสามหนึ่งครับให้เก้าครับ ออกแปดเก้าครับ ให้สองครับ ออกสองหนึ่งครับ ให้สี่ครับออกสี่หกครับ ให้แปดครับออกสองแปดครับให้สี่ครับออกเก้าสี่ครับ งวดที่แล้วนะครับเรียกเมื่อวานครับให้เจ็ดครับเลขออกสามเจ็ดล่างนะครับสามเจ็ดล่างครับ หมู่บ้านนี้ครับผมเนาะ นึกว่าเลขออกสามหนึ่งครับผม <laughs> เฮเกิดครับผมเนาะ ผมเห็นเป็นเลขเจ็ดครับผมเนาะเป็นเลขหนึ่งครับผมหมู่บ้านนี้เฮเกิดครับผมหมู่บ้านนี้เสียดายมากนึกว่าสามหนึ่ง เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ คอมเมนต์มาเยอะมากว่าพหัสเลขออกสามเจ็ดครับทำไมถึงเฮ <laughs> ซึ่งผมกับเบิงข่าวๆครับผมเนาะกับเฮก่อนครับผมเห็นสามนึกว่าเลขหนึ่ง เป็นเลขเจ็ดครับผมเป็นเลขเจ็ดนะครับเลขออกสามเจ็ดเมื่อวานครับผมเนาะ เฮเกอร์ครับเมื่อวานนี้ มาที่ นี่ครับผม ถ้า เอฟ ซี ทางช่องผมเนาะ สังเกตดีๆนะครับของแม่สารคามครับผมนี่ครับ มาหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับนี่ครับเข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมเนาะเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับมาหลักหน่วยหกงวดนะครับมาหลักหน่วยหกงวดนะครับมาหลักสิบครับผมเนาะสองงวดครับนี่ครับผม แม่ว่าครับผมบลอซาครับผมเนาะปล่อยต่องวดครับแม่สารคามนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นครับก่อนอื่น ขอโฆษณาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครสนใจบูชาครับผมเนาะนี่ครับ กำไลนะครับรุ่น รวยล้านล้านนะครับก็สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาครับผมเนาะหรือว่าจะเป็นล็อกเก็ตนะครับ หรือว่ากำไลหินหยกครับ หรือว่าสีผึ้งนะครับสีผึ้ง แล้วก็นี่ครับผมเบี้ยแก้ครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับแบบหนึ่งที่ว่ากล่องใหญ่นะครับผมเนาะกล่องใหญ่ไม่ได้เอามาด้วยแบบหนึ่งให้ดูก่อน กล่องใหญ่ๆ กล่องใหญ่ๆไหนเอ่ยนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะ กล่องใหญ่ๆครับหรือว่าครับผมเนาะ นี่ครับผม ตะกรุดนางกวักนะครับนี่ครับสามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ทักไลน์มาได้นะครับ นี่ครับผมเนาะตะกรุดนางกวักก็มีนะครับ นี่ครับผมด้านในครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นรวยล้านนะครับกำไรเหนือดวงรุ่นรวยล้านนะครับรับประกันของแท้ทุกชิ้นนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจสามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก ครับหรือว่า ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปด นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปด ครับ นะครับผมโอเคครับโอเค มาดู ของแม่สารคามดีกว่าครับผมนี่ครับแม่นมากครับผมเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะมือขึ้นนี้ครับผม เจ้าของเลขวิ่งสงขาครับผมเนาะมือขึ้นนี้ครับผมเพิ่นโทรมาหาผมเพิ่นว่าพหัสเลขลับสงขาจากเพื่อนพี่ได้มาน่ะ เข้ามาแล้วหกงวดติดต่อกันนะงวดที่แล้วก็ให้สี่เก้าใช่ไหมนี่ครับผมงวดที่แล้วให้ล่างนะครับสี่เก้านะครับเลขออกเก้าสี่ก็ถือว่าเขาครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาแค่บนสองคูล่างสองคูเองครับนี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับให้สามห้าสามเจ็ดนะครับนี่ครับ ให้สามห้าสามเจ็ดนะครับเข้าที่สามเจ็ดนะครับ เพิ่นว่าครับผมดับชนเด่นนะครับสามครับผม เพิ่นมั่นใจสามมาก็คือว่าออกสามเจ็ดครับผมเนาะเพิ่นแจ้งเข้ามาครับผมเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเลขของรับจากสองขานะครับผมเจ้าของเลขเนี่ยถูกหกแสนกว่าครับผมถูกหกแสนกว่านะครับนี่ครับ เพราะว่าครับผมเนาะเลขสามเจ็ดครับผมเลขสามเจ็ดนะครับไม่อั้นนะครับไม่อั้นครับผมเนาะนี่ครับ ต่อมาครับผมของปู่สี่ศูนย์ครับนี่ครับ หกสองตรงๆครับแล้วก็ให้บน เจ็ดสามสามเจ็ดออกล่างครับ ต่อมาครับผม เอฟ ซี ตังครับ เอฟ ซี ตังนี่ครับ สามเจ็ดตรงๆครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับผมนี่ครับ สองเก้าหกครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวเข้าที่หกสองสองหกครับนี่ครับล่างก็หกสองนะครับนี่ครับบนสองหกครับ แม่สระบุรีครับแม่สระบุรีให้หกสองล่างออกหกสองบนครับ แล้วก็แป๊บหนึ่งครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง แล้วก็นี่ครับผมแม่ใจดีกทมครับสามเจ็ดเข้าตรงๆนะครับ ต่อมาครับผม หวยคนพวนครับหกสองตรงๆนะครับหกสองเข้าตรงๆนะครับ แล้วก็เข้าอีกเยอะมากครับผมนี่ครับเข้าอีกเยอะมากครับผมเนาะแล้วก็นี่ครับผม เข้าอีกเยอะมากครับเสียดายมากครับผมเนาะวิ่งบนตัวเดียวนี่ครับจาก เอฟ ซี ภูเก็ตครับผมให้สามมาสามลงล่างครับผมเนาะเพิ่นก็ฝากขอโทษขอโพย เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับผมเนาะเพิ่นว่าให้สามบนแต่ออกล่างก็ถือว่าไม่เข้านะครับนี่ครับ โอเคครับผมเนาะเข้าเยอะมากครับผม ทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่นะครับเข้าเยอะมากครับผมเนาะก็นี่ครับผม เดี๋ยว ผมจะทยอยลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ทยอยลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับมาดูของ แม่สารคามดีกว่าครับแม่สารคามครับ วิ่งล่างตัวเดียวแม่นจริงๆนะครับผมเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับ แม่สารคามนะครับ แม่สารคาม นี่ครับผม อาจารย์ตีผมเนาะเมื่อวานนี้ครับผมอาจารย์ตีส่งมาให้ครับเมื่อวานครับนี่ครับ ส่งมา สิบเอ็ดจุดสี่สอง นครับเมื่อวานครับผมเนาะฟันธงโค้งสุดท้ายสองหกเลขออกหกสองครับนี่ครับ เมื่อวานนี้ นี่ครับผม เมื่อวานนี้นะ ส่วนของ แม่สารคามนะครับแม่สารคาม แม่สารคามครับนี่ครับผม ให้สองออกสี่สองให้หนึ่งออกสามหนึ่งให้เก้าออกแปดเก้า ให้สองออกสองหนึ่ง ให้สี่ออกสี่หกให้แปดออกสองแปด ให้สี่ออกเก้าสี่ ให้เจ็ดออกสามเจ็ดงวดนี้หนึ่งเม็ดเดียวครับงวดนี้วิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามครับหนึ่งเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ หนึ่งเม็ดเดียวนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามครับผม หนึ่งเม็ดเดียวครับผมเนาะ นี่ครับ รอผลครับ แม่สารคาม วิ่งล่างตัวเดียว ก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะวิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามครับ งวดนี้ให้มาครับ หนึ่ง เม็ดเดียวครับเข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมเนาะ หนึ่งเม็ดเดียวครับ เข้ามาแล้วแปดงวดครับ เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับ งวดนี้จะเข้าไหมครับผมเนาะงวดที่เก้าครับงวดที่เก้า ลงวันที่ สิบไม่ใช่วันที่หนึ่ง ทับ สิบทับหก เจ็ดนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอเอาของแม่สารคามไปก่อนนะครับนี่ครับผม แม่สารคามครับ วิ่งหนึ่งล่างตัวเดียวครับผมเนาะแม่นจริงๆนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับหมู่บ้านนี่อัดหกหนึ่งเยอะมากครับผมเลขความฝันออกหกสองเสียดายมากครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ